ค่ะเพื่อนๆ ต้องเผาไฟผิงก่อน ก่อนที่จะไปทำกับข้าว ไม่ไหว มันหนาว เนาะ นี่ เห็นไหม สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า เมียฝรั่งชนบทมาแล้วจ้า เพื่อนๆ มาทำไม มาทำไม วันนี้เป็นวันที่อากาศดีสุดๆ เลยเพื่อนๆ ไม่ใช่ว่าดีสุดๆ อากาศไม่หนาวนะ อากาศตอนนี้อยู่ที่ 0 องศา แต่ว่าดู ดู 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 มันมีแดดออก ขณะนี้เป็นเวลา 7 โมง 40 นะคะ เนี่ย ดูตะวันมันขึ้น เนาะ ทุกวันมองไม่เห็นเดือนเห็นตะวันเลย เพราะว่ามันมืด แต่น่าเสียดาย เฮ้ย น่าเสียดาย <laughs> น่าเสียดายไม่ได้เข้าสวน เมื่อคืนติดลบ 2 องศานะคะเพื่อนๆ นี่ ดู หญ้าจะเป็นน้ำแข็งนะคะ เนี่ย เป็นแม่คะนิงนะคะ นี่ เนาะ นี่ นี่ 2 องศา ลบ 2 องศา ตอนนี้ 0 องศา ยายจะออกไปข้างนอกเพื่อนๆ จะออกไปข้างนอก สวยเนาะ นี่ เมื่อกี้ถ่ายรูปไว้แล้ว สวย แตกต่างกับตอนที่ว่าไม่มีแดดเนาะ นี่ ออกมาแป๊บนึง มือเย็นแล้ว เดี๋ยวจะไปแต่งตัวจะออกไปข้างนอกเพื่อนๆ นี่นะคะเพื่อนๆ ที่เก่าเวลาเดิม เอ้ย ที่เก่าแต่คนละเวลานะคะ ขณะนี้เป็นเวลาเที่ยง ดูอากาศ <laughs> ตอนเช้าโชคดีมากเลย ตื่นเช้า ตื่นเช้า อุ้ย ข้างบนนู้นยังขาวอยู่เลยเพื่อนๆ นู่น นู่นข้างบนนู้น ที่ว่ามันเป็นน้ำแข็งน่ะ ยังขาวอยู่เลย เนาะ เนี่ย เวลาเที่ยง ไม่มีแดดแล้ว เนี่ย อากาศอย่างนี้ไปอีกหลายวันเลย เนาะ เดี๋ยวยายจะออกไปให้อาหารไก่หน่อย ไปหาอะไรมากิน ทำกับข้าวกิน ไม่รู้กินอะไรนะ ยังไม่ได้ไปธุระมา เพิ่งกลับ นึกว่าจะเสร็จเร็ว ไม่เสร็จเร็ว ไปหาตั๋ว ไป เดี๋ยวยายไปให้อาหารไก่ก่อน ขยัน ขยัน เจนนุ่นบอกขยัน <laughs> ยายเอาเปลือกปูมาเท ไม่รู้ว่าจะกินหรือเปล่า แต่ก็เท เทไว้งั้นแหละ นี่ เอาหญ้า ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ เกี่ยวหญ้ามาให้ ว่าก็ถ่ายให้ดูบ่อย มันหนาว ดูดิ นี่ 2 วัน สามฟอง หกฟอง นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมาเก็บอีกแล้ว พรุ่งนี้มะรืนนี้ไม่รู้นะ ดูก่อน ไม่ไหว อากาศหนาวเกิน นี่นะ ยายเกี่ยวหญ้าเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะ เกี่ยวให้ดูบ่อยๆ ไหนๆมันก็มาแล้วถือโอกาสขนฟืนไปเลย พวกนี้เอาไปเผาตอนแรกอะนะ เป็นเชื้อเนาะ เฮ้ยแดดออกเพื่อนๆ <laughs> แดดออก <laughs> แดดออกหน่อยนึง ดู ค่ะเพื่อนๆต้องเผาไฟผิงก่อน ก่อนที่จะไปทำกับข้าวไม่ไหว มันหนาว เนาะนี่เห็นไหม ปิด จริงๆ ตรงกระจกเนี่ยมันจะขาว แต่ยายแบบว่าเผาขอแบบว่าพวกเศษเศษเห็นไหมมันมาเกาะมันไม่ใสปกติบ้านคนอื่นที่เขาใช้ฟืนดีๆนะแบบว่า กระจกนี่มันจะคือใสสวยนะ มองเห็นไฟข้างในสวยแต่ยายคือถามว่าทำไมไม่เช็ด เช็ดไปมันก็ดำอยู่เหมือนเดิมอยู่ดี เพราะว่าเราใช้พวกฟืนเล็ก ๆ อย่างนี้เนาะถ้าใช้แต่ไม้ใหญ่ ๆ อย่างนี้ มันจะไม่ดำมันจะโอ้ยายก็บอกไม่ถูกอธิบายไม่ถูกเนาะมันจะไม่ดำคือมันจะขาวสวยเนาะแต่เราไม่ต้องการความสวยงามเพื่อนๆต้องการความสะดวกไปเดี๋ยวยายจะไปขอทำกับข้าวกินก่อนเห็นไหมเนี่ย บ้านยายจะเป็นอย่างนี้ ไม่เป็นไรเพราะว่าบ้านเราแบบว่าใช้กระเบื้องเนาะไม่ได้ใช้พรม ดูดิ เนี่ยข้างนอกบ้าน เห็นไหมเนี่ยพริกยายเพื่อนๆเดี๋ยวให้ดูพริกหน่อยไม่รู้เป็นอะไรยายเพาะใหม่อีกแล้วนี่ อันนี้โอเคอยู่ อันนี้พริกที่มันดกๆนะเนี่ย โอเคอยู่ ไม่เป็นไรนะ นี่มาเป็นพริกนี่ดูดิ ดูดิ เริ่มตายเริ่มตายแล้ว มันน่าจะอยู่ที่ดิน ยายไปขุดเอาดินที่ว่าที่นั่นแหละมาปลูก น่าจะมันเค็มคิดว่านะ ดินตรงขยะนะ เป็นปุ๋ยหมัก คิดว่าเห็นไหมเริ่มตายลงตายลงเนี่ย พวกสลัดยายขุดมาก็ตายเนาะไม่รอด ยายเพาะใหม่อีกแล้วเนี่ยพริกเอออีกอย่างหนึ่งยายไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ปกติยายจะเอาพวกหอมพวกอะไรมาปลูกไว้กินแล้วแหละ แต่ยายไม่สนใจเท่าไหร่ปีนี้ เพราะว่าคิดว่าถ้าเกิดยายกลับเมืองไทยก็ไม่มีใครดูแลให้แฟนยายก็จะดูแลเป็นไหมก็เลยเออปล่อยมันไปในเรากลับมาก่อนแล้วค่อยว่ากันใหม่เนาะเอาให้แต่พริกมันรอดก็พออย่างอื่นไม่ต้องไอ้นั่นแล้ว ไม่ต้องสนใจแล้ว เนาะ ไปเพื่อนๆ ให้ยายขอไปทำกับข้าวกินก่อน สายแล้วเนาะ นี่อากาศก็จะเป็นอย่างนี้อย่างนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้มะรืนนี้ว่าหิมะจะตก เมื่อกี้มันตกมาปรอยๆ นะ แต่ว่าอากาศขนาดนี้มันถึงดินมันก็ละลายหมดแล้ว หิมะเนาะ บรรยากาศมันก็สวยอีกแบบหนึ่งเนาะเพื่อนๆ เนาะ ดูเนี่ย ขนาดผักชียังไม่รอดเลย เห็นไหม มันอยู่ที่ดินเนาะ มา เอาเมนูง่ายๆ เลยเพื่อนๆ เพิ่งไปลงไปเอามาจากห้องใต้ดิน แหนมแข็งอยู่เลยนะเนี่ย จะทำข้าวผัดแหนมเนาะ เพราะว่าไม่คิดว่าจะไปข้างนอกแล้วกลับมาสายเนาะ ก็เลยไม่ได้เตรียมของ ไม่ได้เตรียมของไว้ คิดว่าจะทำเมนูอย่างอื่นนะเพื่อนๆ จะทำขนมปังแฟนยายนะ ขนมปังราดกะทิไอเนี่ย เดี๋ยววันหลังจะทำ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำ ข้าวก็ยังไม่สุกนะเพื่อนๆ เอาใส่ไปเลย ให้เขามาละลายในเนี้ย เอาแบบมั่วๆ ง่ายๆ นะ เที่ยง 45 แล้วเพื่อนๆ ใส่ไปให้เขาละลายอย่างนั้นแหละ ทำมั่วๆ กว่านี่จะละลายข้าวก็สุกพอดี มันกระเด็นเลยใส่ผักเข้าไป <laughs> น้ำมันมันกระเด็น เดี๋ยวผัดให้แห้งๆ หน่อย เพราะว่ามันเพิ่งละลาย มันจะเป็นน้ำเนาะ เหมือนไข่เมื่อวาน เหมือนไข่อะไรเมื่อวานที่ทำไป ไข่เจียวแหนมสด ไม่ใช่เจียวนะคะ นี่สุกแล้วก็เอาข้าวใส่นะคะ แล้วค่อยมาปรุงรสกันนะคะ เอารถเบนซ์รถอะไรก็เรื่องของคุณนะคะ เอารถเบนซ์รถจักรยานรถมอเตอร์ไซค์ก็เรื่องของคุณนะคะ แบบง่ายๆ ง่ายๆ สไตล์ยายต้านะคะ นี่ แบบเร่งรีบ เสร็จแล้วเพื่อนๆ นี่ ไป ตักให้แฟนยายกินเนาะ นี่แหละ แค่นี้แหละ ง่ายๆ สไตล์ยายต้าเร่งรีบ คิดถึง คิดถึง ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายต้าด้วยนะคะเพื่อน เมื่อกี้ลืมเก็บผักชีมา ช่างเถอะ กินแบบนี้แหละ มันหนาว คิดอะไรไม่ออก อยู่นอกบ้าน